ทนาบุญน้ำนะครับเด้อพี่น้ำทิพย์เด้อนี่เด้อ คือเลขวิ่งบ่ครับหรือว่ารูดเอา
หาเจ็ดจ้ะ
อ๋อรูดเอานี่เราผู้ใดรูดจะได้ไปนะครับยินดีนะเดี๋ยวเอาต่างธนูให้ปูเลยนะครับ รอบเมื่อกี้อาจารย์ถวายหัวกันนั้นตะเศษให้ปูไปรอบนี้ก็เลยที่ถวายธนูครับสั่ง confirm เรียบร้อยแล้วขั้นนี้ confirm confirm ก่อนเด้อ
สั่งเรียบร้อยนะครับเด้อรอ
เรียกกะ งวดก่อนถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมให้คนเดียวธนูมาส่งอ่ะจุดแล้วจุดถูกแม่นแล้วจุดได้ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับเนาะอ่าผมลงเพจไปอยู่แต่งวดนี้แล้วจุดได้ห้าเก้าสี่แต่เลขเราเวลาจุดมันบ่ตรงมันต้องแปลเป็นห้าหกสี่ นะครับมันก็มาตรงที่ห้าที่หกเข้านะครับ
หัวกลับหัว ไม่ครับ
แม่นครับคนที่สร้างพญานาคและนำหอกอนันตเศรษฐ์มาส่งนะครับเนาะ แต่ถามมามักหยังก็ มักสี่ศูนย์จากผมที่ว่างเนี่ยผมมักสี่ศูนย์อะไรนะครับตอนนี้ลอตเตอรี่นี่บานเบอร์แล้ว งวดก่อนสองร้อยใบว่าได้จักใบ
ไม่ถูกเลย
งวดเก้าหนึ่งถูกมาเจ็ดสิบห้าใบได้มาแสนห้านะคืนเขาหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าต่อทุน <laughs> ว่าต้องห่วงหรอกอาจารย์ก็เหมือนหลายกันหลายคนถามว่าอาจารย์เล่นบ่งวด พันอาจารย์เล่นคืออาจารย์น้ำดวงให้เช่นงวดเก้าหนึ่งนะอาจารย์ซื้อเองนะครับมันก็ถือน้ำอยู่นะครับงวดนี้ก็ดี ซื้อได้สี่ศูนย์ซื้ออย่างแบงที่ล่ะนะครับแต่ว่าจำไว้ว่าที่คู่ยาตัดออกเอาเหมือนก่อน งวดนี้ถามว่ามันจะอั้นไหมมันจะอั้นน้อยลง เพราะว่ากระแสมันลดลงนะครับมันจะบ่คืองวดก่อนงวดก่อนมันอั้นจน จนซื้อไ่ได้อ่ะ
ไม่ได้
สวัสดีทุกท่านนะครับ
โดนด่าพ่อด่าแม่อยู่ผมอ่ะเพราะว่าทำให้เลขอั้นนะ นะครับ เอาลาวเนาะเอาลาว
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ
ราวราว ทั้งลาวทั้งหน่อยบอก
เอายังเอาน้อยก่อนบ่
อันไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวน้อยก่อนก็ได้ครับ
หมดเลยครับ
สองห้าเจ็ดแปดแปด เดี๋ยวนะครับด้วยเพราะอันนั้นท่องท่องมือว่างนี่คือ
เมื่อกี้เห็นถือกระดาษกันอยู่ ยืมได้ปะ กระดาษปากกา ยืมหน่อยครับจดไหมจดจดลาวกันหน่อยไหม โอเคโอเคจดได้จดได้จด จดอันเดียวกันก็ได้ครับ จดราวกันหน่อย
น้อยรูดเก้านะครับ
จดเลยครับ
เบาๆเด้อน้อยมูนี่ เม็ดเดียว เก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ด
หน่อยครับเด้อฟังหน่อยหน่อย
เจ็ดแปด เดี๋ยวนะครับคิดก่อน
หน่อยตอนนี้หน่อยก่อนลาวนะครับ
เก้าศูนย์ครับ ฟังอีกครั้งเก้าแปด เก้าเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าศูนย์ครับสามตัวมีเก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์ อันนี้น้อยนะครับส่วนลาว เดี๋ยวหาลาวก่อนผมเฮ็ดไว้อยู่มือว่านใครจดไว้บ้างอ่ะ เดี๋ยวนะครับเข้าไปเบิ่งในโน้ตก่อน เมื่อวานผมทำลาวไว้ไหนวะ มีใครได้จดไว้ไหมเมื่อวาน จำว่าได้เด้ป่ะนี่ เฮ็ดไม่ก็ได้ดอกเอา แต่หมู่บ้านจดไว้เฮ็ดไว้หลายได้แล้วโอ้นี่ไงลาวใช่ไหม
แม่นบอก
ลาวลาวก็รูดเก้านะครับ
ลาวเราเวียดนาม
นะครับเม็ดเดียวเก้าแปดเหมือนกัน
ขอบคุณพี่สุภัตตาห้าศูนย์แปดนะครับที่ส่งดอกกุหลาบให้นะครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อผมพิมพ์น้ำก่อน การลาวรูดเก้าเม็ดเดียวเก้าแปด
ท่านไหนที่อย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ ใครพิมพ์เป็นตัวเลขผมขออนุญาตบล็อกนะครับ
เก้าแปดแปดเก้านะครับ ตัวเจาะก็จะมีเก้าหก แปดหก เก้าเจ็ด สามตัวมีเก้าแปดหกกับเก้าแปดเจ็ดครับ ลาวรูดเก้า
รูปเก้า
โอ้ยูทูบได้ว่ามนั่นเอง
ขอบคุณพี่สุภัตตานะครับที่ส่งของขวัญให้นะเฮงๆรวยๆนะครับ
คนลูกไปด้านน้อยพี่แล้ว อ๋อ ครับอ๋อครับ
อืม
โอ้มาอยู่แล้วนี่เนาะ
ฮานอย